สวัสดีครับนะฮะอยู่กับผมนะตลาด channel นะครับผมนะ ให้ดูรูปหล่อนะครับ รูปหล่อพระสังกัจจายน์ หลวงพ่อเดิม นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ2482นะครับ ปี 2482นะครับผมนะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ พระสังกัจจายน์หลวงพ่อเดิม2482วัดหนองโพนะครับผมนะ ก็ ดูนะครับว่า แท้หรือเก๊นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะฮะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม ให้ดูนะครับผมดูใต้ฐาน ดูด้านหลังนะครับ2482นะครับ ครับใครที่รู้เกี่ยวกับพระองค์นี้นะครับผมนะลองคอมเมนต์กันมานะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับผมนะฮะ รูปหล่อหลวงพระสังกัจจายน์หลวงพ่อเดิม ปี 2482นะครับผมนะฮะ วัดหนองโพ นะครับ ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้าง ใครที่รู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าแท้หรือเก๊ยังไงก็ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันมานะครับ หลวงพ่อเดิม พระสังกัจจายน์หลวงพ่อเดิม2482นะครับวัดหนองโพ ใครที่รู้เกี่ยวกับพระองค์นี้นะครับลองคอมเมนต์กันมานะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าแท้หรือเก๊ หรือยังไงนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมจะได้มีความรู้ไปด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ